สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Guts and Blackpowder กันนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวไอเทมอีก สาม ชิ้นที่เหลือครับในอัปเดต patch ศูนย์จุดสิบสอง กันนะครับ ซึ่งจริงๆ คลิปนี้ผมอยากจะทำเสร็จแล้วก็ปล่อยตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ของอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าในช่วงนั้นนะผมรู้สึกขี้เกียจทำคลิปมากๆเลยครับ เพราะว่าติดเกมอื่นนะครับผมหลายเกมเลยนะก็จะมีตั้งแต่ดอครับที่มันอัปเดตพอสอง The Mine มาเนี่ยคือแบบผมติดมากเลยครับช่วงนั้น แล้วก็ติดเกมใน Steam อีกครับ ก็จะมี Left โฟร์ Dead สอง ครับ ถึงเกมมันอาจจะเก่าเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับ แต่เรื่อง mod แล้วเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็อัปเดตแทบจะทุกวันเลยนะครับนะ มี mod ใหม่ๆมาทุกวันเลย จริงๆยังมีเรื่องอีกมากกว่านี้นะครับ แต่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปฟังรีวิวไอเทมทั้ง สาม ชิ้นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจาก Brass Pistol ก่อนเลยนะครับ ค่าตัวของมันครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แฟรงค์มันเป็นปืนพกกระบอกแรกครับของ class Officer ที่สามารถยิงกระจายแบบ shotgun ได้นะ จากที่ผมได้ไปใช้มันมาสักพักเนี่ย มันให้อารมณ์ความรู้สึกครับ เหมือนกับเราใช้ Navy Pistol ที่ drop สเปคลงมาครับ ก็คือไม่มีความสามารถในการผลัก แล้วก็ stat บางอย่างเนี่ยก็ถูก drop ลงมานะครับ แต่เดี๋ยวจะพูดอีกทีแล้วกันนะเรื่องเนี้ย นอกจากการใช้งานที่จะเหมือนกับ Navy Pistol แล้วนะครับ พวกเสียง sound หรือว่าแอนิเมชันในการโหลดเนี่ย มันก็เอามาจากของ Navy Pistol หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค มาดู stat กันนะครับ อย่างแรกคือ damage ครับ damage ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า damage ต่อ หนึ่งเม็ดนะครับ และด้วยความที่ปืนกระบอกเนี่ยมันมีกระสุนนะผมที่ยิงกระจายออกไปถึง ห้า เม็ดนะครับ ถ้าเป็น Navy Pistol เนี่ยมัน สิบ เลยนะ ก็เอา สามสิบห้า มาคูณกับ ห้า นะครับ ก็เท่ากับว่า damage โดยรวมของ Brass Pistol เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage เลยนะครับ ถือว่ามากที่สุดแล้วครับในอาวุธตระกูลปืนของ class Officer นะ ความเร็วในการโหลดของมันครับจะอยู่ที่ แปดจุดหก วินาที การเจาะของมันครับถือว่าน้อยที่สุดแล้วครับในบรรดาปืนของ Officer ซึ่งมันเจาะเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ คือบางตัวแทบจะไม่ทะลุได้เลยนะ ระยะสูงสุดของมันครับอยู่เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ เองนะครับ ถือว่าน้อยที่สุดแล้วครับในบรรดาปืนของ Officer ข้อเสียของมันครับ อย่างแรกคือกระสุนมันกระจายมากเลยนะครับ เข้าไปยิงในระยะไกลๆเนี่ยคือแทบจะไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ปืนเนี้ยเหมือนกับ Navy Pistol อย่างที่สองปืนนี้มีแรงดีดด้วยนะครับ คือมันจะเห็นผลได้ชัดมากถ้าเกิดเรากระโดดแล้วยิงนะครับ อันนี้มันจะกระเด็นไกลมากเลย แต่ผมชอบปืนนี้อย่างหนึ่งครับ ก็คือถ้าเกิดเอาไปยิงกับฝูงซอมบี้ที่มันอยู่กันเป็นกระจุกกระจุกครับจำนวนมากเนี่ย มันนะผมจะทำให้แต้มชาร์จเนี่ยพุ่งสูงได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ Spade Spade นะครับ ค่าตัวของมันครับจะอยู่ที่ หกร้อย แฟรงค์มันนะผมมีความสามารถที่สุดยอดมากเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะขุดดินรอบๆ barricade ได้นะครับ ซึ่งการขุดดินรอบๆ barricade เนี่ยมันนะครับจะเพิ่ม เอช พี ให้กับ barricade ของเราถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากเดิมที่ barricade เราจะ เอช พี อยู่ที่ สองร้อยสิบ ก็จะเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ เอช พี นะครับ สามารถกันการโจมตีของ Chamber ได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Runner ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันก็เท่าเดิมครับ ไม่ได้ลด damage การโจมตีแต่อย่างใด ข้อจำกัดในการขุดดินรอบๆ barricade ครับก็คือเรานั้นต้องสร้าง barricade นะผมให้มันเป็นรูปเกือบจะสมบูรณ์ตามในคลิปแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สามารถขุดดินรอบๆได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปขุดตอนที่ barricade มันยังเป็นท่อนไม้ครับ ยังไม่ได้ขึ้นรูปอยู่เนี่ย หรือว่าไปขุดตอนที่มันเสียหายมากเกินไปเนี่ย มันจะนับรวมๆเลยครับว่า barricade เรามีความเสียหายมากเกินไปครับ ไม่สามารถขุดดินรอบๆได้นะ และดินตัวนี้มันจะหายไปทันทีเลยครับ ถ้าเกิด barricade เราครับมี เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความสามารถอีกหนึ่งอย่างของ Spade ครับที่ผมชอบมากเลยครับก็คือถ้าเกิดซอมบี้นะครับมาตีสิ่งก่อสร้างของเรานะครับ และเราโจมตีจากมุมล่างนะผมใส่ซอมบี้มันนะครับจะทำให้ซอมบี้ตัวนั้นตี stun ได้นะครับ ตัวที่จะเห็นผลได้ชัดเลยก็จะเป็น Chamber แล้วก็ Sapper นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่เหลือเนี่ยเห็นผลยากหน่อยครับ เพราะว่ามันจะชอบตายก่อน ถึงความสามารถของมันครับจะเจ๋งถึงขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูเรื่อง stack damage แล้วก็ความเร็วอะไรของมันเนี่ย มันนะผมแทบจะอ่อนมากเลยนะครับ damage ของมันเนี่ยถือว่าน้อยที่สุดแล้วครับในบรรดาอาวุธของ Sapper ครับเพียงแค่ สามสิบห้า damage ครับ ความเร็วในการสวิงของมันเนี่ยก็ช้าอีกด้วยครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง วินะครับ ห่างจาก Axe เนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองครับ เพราะว่า Axe มัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะ การเจาะมันครับก็เท่ากับ Axe เลยอยู่ที่ สาม แต่ว่าระยะสูงสุดของมันเนี่ยมากถึง สิบสอง เลยนะครับ ส่วน Headshot ของมันเนี่ยก็คูณถึง หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับ ถ้าให้สรุปครับคือ Spade เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะเอาไปตีซอมบี้เท่าไหร่ครับ เพราะว่า damage มันน้อยแล้วก็แรงสวิงมันก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอาไปใช้ในการตั้งรับอะไรพวกนี้มันจะดีกว่านะครับ แล้วเกิดใครอยากตีซอมบี้มากๆเลยเนี่ยผมแนะนำครับให้ตีจากมุมล่างเอานะครับ ถ้าตีจากมุมอื่นเนี่ยมันจะตีช้านะผมมุมล่างนี่คือเร็วมากที่สุดแล้วนะครับ Extended Surgeon Kit ค่าตัวของมันครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน แฟรงค์ เป็นกล่องใส่เครื่องมือแพทย์นะครับ ที่เมื่อเรากดสวมใส่มันมานะครับ มันจะมี buff ตัวหนึ่งที่จะติดตัวเราตลอดเลยนะครับ นั่นคือ buff Extended Surgeon Kit นะ ซึ่ง buff ตัวนี้จะช่วยเพิ่มสองอย่างนะครับ อย่างแรกคือจะรักษาเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองคือจะจุ supply มากขึ้นครับ จาก หก เป็น เก้า ข้อดีของ Extended Surgeon Kit นะครับ ก็คือการรักษาแบบ สาม ขั้นตอน หรือการเย็บหน้าครับ ที่จะเป็นการรักษาขั้นสุดท้ายนะครับ จะใช้เวลาฟื้นฟูเลือดให้เต็มหลอดครับ เพียงแค่ แปดจุดห้า วินาทีเองนะครับ ต่างจาก Medical Supply ที่ใช้เวลามากถึง สิบเจ็ด วินาทีเลยนะครับ และการรักษาแบบ สาม ขั้นตอนนะครับ จะใช้ Supply เพียงแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับ ต่างจาก Medical Supply ที่จะใช้ สาม ชิ้นนะ ข้อเสียของ Extended Surgeon Kit ครับ อย่างแรกคือมันนะผมจะเอา Box of Bandage ออกไปนะครับ ไม่สามารถใช้ Box of Bandage ได้ อย่างที่ สอง ก่อนที่มันนั้นจะทำการเริ่มการรักษาครับ มันนั้นจะเปิดกล่องอุปกรณ์ก่อนนะครับ สักประมาณ สองถึงสาม วิ แล้วมันก็จะเริ่มการรักษานะครับ ต่างจาก Medical Supply ที่มันนั้นจะเริ่มรักษาเลยนะครับ Extended Surgeon Kit เนี่ยมันถือว่าดีมากเลยครับสำหรับการใช้รักษาคนนะเป็นจำนวนมากๆ ด้วยความที่มันใช้ supply น้อย แล้วก็เก็บ supply ได้มากนะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวไอเทมทั้งหมดในคลิปนี้นะ ก็ถ้าเกิดข้อมูลรีวิวผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และหากใครอยากจะสนับสนุนผมก็ donate ผ่านทาง Super Thanks กันมาได้นะครับ ก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะ คลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ